เทศบาล อบต สุขาภิบาล และสภาตำบลมันเกี่ยวข้องกันยังไง มันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับนิติกรที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยแก้ววันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับน้องๆหลายคนจะตอบข้อสอบในส่วนของสนามท้องถิ่นปีหกสี่เนี่ยไม่สามารถอธิบายได้นะครับว่าอบต.เทศบาล สุขาภิบาลและสภาตำบลเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงวะแล้วสรุปไอ้สี่อันเนี้ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงวันนี้ติวเตอร์ที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยนะแก้วครับจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เริ่มเลยนะครับคุณลองมองเป็นภาพแบบนี้นะครับก้อนแรกก็คืออบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ก้อนที่สอง ก็คือเทศบาล นะครับแล้วไอ้สภาตำบลกับสุขาภิบาลนี่มันเกี่ยวกันยังไงวะ ก้อนแรกก้อนของอบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบล เดิมก่อนหน้านั้นน่ะมันคือสภาตำบล ก้อนนี้คือสภาตำบลต่อมาประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีการพัฒนาเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองการปกครองและการเจริญของหมู่บ้านของชุมชนสภาตำบลมันมีอำนาจหน้าที่ค่อนข้างน้อยเงินงบประมาณก็ค่อนข้างน้อยมันจึงเกิดเป็นพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลขึ้นมาพูดง่ายๆก็คือสภาตำบลเนี่ยมันเรอัพ level อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็นอบต.นั่นเองณปัจจุบันนี้สภาตำบลไม่มีเหลืออยู่แล้วเพราะอะไรเพราะมันอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเป็นอบต.จนหมดแล้วโอเคไหมครับพอมองภาพออกนะก้อนแรกก็คือก้อนของอบต.ก้อนต่อมาคือก้อนของเทศบาล เดิมเทศบาลน่ะมันไม่ใช่เทศบาลเดิมก่อนนั้นน่ะก่อนหน้านั้นน่ะมันคือสุขาภิบาล เหมือนกันนะครับบ้านเมืองเจริญมากขึ้นขอบเขตอำนาจและเงินงบประมาณมันน้อยมันจึงมีการตรากฎหมายขึ้นมาซึ่งเขาเรียกว่าพรบเทศบาล สุขาภิบาลเลยอัปเกรดขึ้นไปเป็นเทศบาลณปัจจุบันเนี้ยถ้าคุณขับรถไปตามต่างจังหวัดคุณจะไม่เห็นสุขาภิบาลหรือสภาตำบลเพราะทั้งสุขาภิบาลและสภาตำบลถูกยกฐานะขึ้นไปเป็นเทศบาลและอบต.จนหมดแล้วครับอีกที นะครับสภาตำบลเนี่ยมันยกฐานะขึ้นไปเป็นอบตจนหมดแล้วณปัจจุบันเนี่ยสภาตำบลไม่มีแล้วนะครับเพราะยกฐานะขึ้นไปเป็นอบตจนหมดแล้วก้อนต่อมาก็คือเทศบาล เทศบาลเดิมมันก็คือสุขาภิบาลนั่นเองแต่สุขาภิบาลยกฐานะตัวเองขึ้นไปเป็นเทศบาลจนหมดแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีสุขาภิบาลแล้วโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับติวเตอร์ที่หล่อสุดในประเทศไทยแก้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ